ตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องธรรมเท่านั้นประเสริฐสุดในหมู่ชนนะพระองค์ตรัสว่า ตะดะมินาเปตังวาเสฏฐะปริยาเยนะเวทิตบัง ยะถาธัมโมวะเสฏโถชเนตัสมิงดิเถเจวะธัมเมอภิสัมปรายัญจะ แปลว่า วาเสฏฐะและภารทวาชะ โดยเหตุผลนี้เธอทั้งสองพึงทราบเถิดว่าธรรมเท่านั้นประเสริฐที่สุดในหมู่ชนทั้งในโลกนี้และโลกหน้านะ โดยปริยายหรือโดยเงื่อนไขอย่างที่ว่ามานี้ ธรรมเท่านั้น ประเสริฐที่สุดในหมู่ชนธัมโมวะธรรมเท่านั้นเสฏโถเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดชเนตัสมิงในหมู่ชน ดิเถเจวะธัมเม ในโลกนี้ด้วยในอัตภาพปัจจุบันนี้ด้วยนะเราก็เห็นกันอยู่ก็ท่านที่มีธรรมะโดยเฉพาะท่านที่สมบูรณ์พร้อมสูงสุดคือพระอรหันต์ท่านก็ยอดกว่าใครอยู่แล้ว แล้วก็ อภิสัมปรายัญจะทั้งในโลกหน้าด้วยอย่างนี้นะครับ ธรรมเท่านั้นประเสริฐที่สุดในหมู่ชนทั้งในโลกนี้และโลกหน้า